อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับหลังเลนนะครับ กับรายการ Most Exclusive นะครับ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัย และผลงานวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจผลักดันประเทศไทยให้แข็งแกร่ง และเจริญรุ่งเรืองครับผม <laughs> แล้ววันนี้ครับผมผมก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ถืออยู่ในมือนี่ครับ นี่ก็คือวารสารอพวชนะครับผม ซึ่งเป็นวารสารสื่อเพื่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนครับ และหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อยู่ภายในครับนี่เปิดโชว์ก่อนเล็กน้อยนะครับผม แล้ววันนี้ครับ เราจะนำท่านผู้ชมนะครับ ไปรู้จักที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับ ว่าหนังสือเล่มนี้มีความเป็นมายังไง และมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ขนาดไหน และสามารถให้ความรู้กับเยาวชนได้มากมายขนาดไหนนะครับ วันนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จัก และก็ไปลงลึกถึงรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ครับผมกับท่านผู้นี้ครับ ครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับวารสารอพวชเล่มนี้ครับ และตอนนี้ครับผู้ที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเอ่อวารสารอพวชเล่มนี้ได้ดีที่สุดก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่นะครับก็คือท่านสาครชนะไพฑูรย์นะครับผมรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือเรียกง่ายๆว่าอพวชนั่นเองครับผมคำถามแรกของเราเลยนี่ก็คือที่มาของหนังสือเล่มนี้ครับท่านครับ
เราอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์ หน้าที่เราคือสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา แล้วให้เยาวชนเนี่ยเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์เพื่อเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ จากการทำงานประสบการณ์มา สิบห้า ปีที่ผ่านมา มีเยาวชนเข้ามาดูเรานี่ประมาณปีละประมาณล้านกว่าคนได้
โอ้โหล้านกว่าเลยอะครับ
ใช่ครับ ทีนี้เยาวชนเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเริ่มค้นพบปัญหาบางอย่างจาก สามสี่ ปีแรกของการทำงาน
ครับ
เพราะว่าเยาวชนเนี่ยอยากเรียนรู้วิทยาศาสตร์ อยากมีความสนุก อยากที่จะเอ่อได้ประสบการณ์ใหม่ๆ แต่พอไปดูแล้วเราทำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ขึ้นมา เยาวชนก็ได้เรียนรู้ในระดับหนึ่ง สามารถเข้าไปในเว็บไซต์เข้า Google อะไรก็ได้ ก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ระดับ
อืม
แต่พอหันไปดูที่แผงหนังสือแล้วปรากฏว่าไม่มีหนังสือที่เหมาะกับเด็กกลุ่มนี้อยู่เลย
อ่าใช่ ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อวารสารอย่างอื่น จะเป็นการ์ตูนเป็น
ใช่เช่นปลากัดไก่ชน
เกม <laughs> อะไรพระเครื่องอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แล้วแล้วเรามาหันมามองว่าเออทำไมไม่มีใครคิดจะทำหนังสือให้กับเยาวชนที่เป็นวิทยาศาสตร์บ้าง
อืม ครับผม
จากจุดประกายตรงนี้เราก็กลับไปสำรวจตลาดใหม่อีกครั้งหนึ่งพบว่าส่วนมากขาดทุน
ครับ อืม
ขาดทุนไม่มีใครกล้าทำ เพราะทำออกมานี่เด็กไม่ซื้อ
อืม
เอาง่ายๆว่าถ้าคุณมีเงินสองร้อยบาทเนี่ย
ใช่
เอ่อคุณจะซื้อหนังสือเจ็ดสิบบาทไหม คุณไปซื้อซิมโทรศัพท์ดีกว่า คุณไปเติมเงินดีกว่า
อืม
หนังสือเล่มนี้เด็กก็ไม่ซื้อ นี่คือสิ่งที่เป็นโจทย์ขององค์การพิพิธภัณฑ์สถานต้องมาคิดต่อไป
อ่าฮะ
พอมาคิดต่อไปเสร็จปุ๊บกลับมาดูตัวเราอีกครั้งหนึ่งนี่เรามองว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์เยอะ
อืม
เรามีนักที่จะสื่อสารทางวิทยาศาสตร์เยอะ คือหมายถึงสามารถเขียนบทความทางวิทยาศาสตร์
อ่ามีข้อมูลเต็มไปหมด
เต็มไปหมด เราก็อยากจะเอาออกมาสำหรับประเด็นที่สองนะครับ
ครับผม ครับผม
หลังจากเราเปิดบริการมา สี่ห้า ปีเนี่ย เราก็พบว่ามีคนหลายคนนี่ติดใจในพิพิธภัณฑ์ อยากจะเป็นสมาชิกพิพิธภัณฑ์ เราก็เลยคิดว่าเออเรารับสมาชิกพิพิธภัณฑ์ดีกว่าโดยเฉพาะเยาวชนนี่เป็นสมาชิก
อ่าฮะ
แล้วเราจะมีอะไรตอบแทนเข้าไป เราจะเลยสื่อสารไปให้เขาฟังว่าพิพิธภัณฑ์มีรายการอะไรบ้าง มีโปรแกรมอะไรใหม่ๆบ้าง เราก็เลยทำบัตรสมาชิกขึ้นมา แล้วเราบอกว่าการทำบัตรสมาชิกนี่น่าจะส่งข่าวให้สมาชิกได้
อืม ครับ
ได้รับทราบด้วย เราเลยคิดเป็นวารสารเล่มนี้ขึ้นมาแล้วว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ทำเป็นวารสารส่งมาเด็ก
อืม อ๋อ นี่คือที่มาของวารสารเล่มนี้
นะครับ ที่มาของวารสารเล่มครับ
แล้วในจุดเริ่มต้นเนี่ยครับ คือมาเป็นรูปเล่มอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ เราเราเริ่มต้นอย่างยากลำบากมาก คืองบประมาณไม่มี
ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยหายาก เราก็เริ่มต้นอย่างนี้ครับ พับ เป็นแผ่นพับ
อ๋อเป็นแผ่นพับ
เป็นแผ่นพับ
ใช่
พับส่งเลยครับ
ซึ่งเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีอีเมลหรือว่าไม่มีอะไรอืม
พอเราพับส่งเนี่ย สมาชิกขยับจากร้อยสองร้อยเนี่ยไปเป็นพันสองพัน
อืมก็เพิ่มขึ้น
สามพัน เพิ่มขึ้น แล้วเราก็มองว่าเออเป็นโอกาสของวารสารแล้ว เราก็เลยเพิ่มจากจากเล่มพับๆนี้นะครับ
ครับ
พับๆนี้ออกทุกเดือนเนี่ย เราก็มาเป็น
อืม
ยาวละ ยาวอย่างนี้
อ๋อเริ่มเริ่มมีหลายหน้าขึ้น
ยาว ใช่ ยาวอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ
อืม
ก็ก็ออกมาเป็นลักษณะนี้
อ่าฮะ
เราก็ใส่สาระได้มากขึ้น
อืม
ทำให้คนสนใจมากขึ้นจากจากพันก็หลายพันขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
หลายพันขึ้นมาเรื่อยๆ ทีนี้เราก็ตอบแทนสมาชิกได้มากขึ้นเป็นเป็นภาพอย่างนี้ครับ
ก็ใหญ่ขึ้น
ภาพอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ย
ก็
เป็นเป็นหมื่น
เริ่มเป็นรูปเล่ม
ก็เลย ใช่ เป็นหมื่นก็เป็นอย่างนี้
อืมโอ้โหก็มาเป็นเล่มเลยคราวนี้
เป็นเล่มปัจจุบันนี้
อ่านกันจุใจ แนวคิดในการทำวารสารขึ้นมาเนี่ยครับคือมันท่านมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับ เรามองเยาวชนเป็นหลัก
ครับ
เห็นเยาวชนคือใคร เยาวชนคือนักเรียน เรามองว่าอยากเขียนให้เกินมหนึ่งมสองมสามเลย
ครับ
เพราะตรงนี้เป็นกลุ่มที่ ไม่มีคนทำหนังสือให้อ่านจริงๆหนึ่งภาพเยอะน่าสนใจอ่านง่าย
ครับ
แล้วก็ย่อยให้มากที่สุด แล้วเรามองว่าถ้าเราย่อยเด็กเมื่อไหร่
อืม
ผู้ใหญ่ระดับผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อ่านได้
อืม
นะงั้นตลาดเลยเลยกว้าง
ครับ
อันที่สองคือว่า เขียนอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ชีวิตของคน นอนกิน
ครับ
เที่ยว
อืม
เอ่อหรือเรียนหนังสือนั่นคือเรามองว่า
อ่ากิจกรรมต่างๆครับที่ที่เราทำอยู่ทุกวัน
นั่นมันต้องรวมมันต้องหมด ใช่ มันต้องรวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องสาระการเที่ยวการบันเทิงก็มีนะเรื่องเกี่ยวกับการกินสุขภาพอะไรก็มี
ครับผม ครับผม
และเรื่องเกี่ยวกับเรื่องควรรู้
อืม
ควรเข้าใจมีหมดเลย
เป็นวาไรตี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วอย่างเอ่อกลุ่มเป้าหมายที่ท่านต้องการจะเน้นนะครับผม
กลุ่มเป้าหมายนี่ผมเน้นไปสองกลุ่มใหญ่ๆ
ครับผม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเยาวชนแน่นอนที่ผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าเรามุ่งไปให้นักนิตยสารเล่มนี้ หรือวารสารเล่มนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเยาวชนนักเรียนที่จะเอาไปอ่านประกอบความรู้ที่เรียนในห้องเรียนมาประเด็นสองเนี่ยเรามุ่งไปที่ครูอาจารย์และพ่อแม่ กลุ่มเหล่านี้คือว่ากลุ่มที่จะซื้อหนังสือเรา
อืม
เราซื้อไปให้เด็กอ่าน
อ๋อมีกำลังซื้อเพื่อที่จะซื้อให้ลูกหลานอ่านก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเด็กซึ่งดีกว่าของขวัญอื่นๆหนังสือนี่มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งคือมันสร้างจินตนาการ
ครับ อืม
เนี่ยจินตนาการนี่สำคัญนะ
ครับ
ไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจินตนาการนี่มันทำให้สตีฟ จ็อบส์เนี่ยคิดเรื่องแอปพลิเคชันรูดบนมือถือได้นะครับ
อ่าฮะ อืม
ยังไงก็แล้วแต่จะจะดูหนังจะเสพอะไรก็ไม่ว่า แต่หนังสือคือสิ่งที่สร้างจินตนาการได้ดีที่สุด เพราะว่าผมอ่านหนังสือผมนึกถึงหน้าพระเอกผมอาจจะนึกถึงคนคนหนึ่งคุณก็นึกถึงจินตนาการใครจินตนาการมันนั่นคือประโยชน์ของหนังสือที่เกิดขึ้นครับ
อ่า ได้ เอ่อก็รู้สึกดีครับหลังจากที่ได้คุยกับท่านรองสาครนะครับผมถึงวารสารเล่มนี้ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยวารสารวิทยาศาสตร์ ก็เป็นเอ่อวารสารที่หาอ่านยากอะครับผม แล้วก็การที่เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ถูกปรุงแต่งหรือว่าถูกตัดทอนให้เสพง่าย ให้เยาวชนเสพได้ทุกคนเสพได้ แล้วก็มาเป็นรูปเล่มที่เสพง่ายแบบนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
พูดถึงไลน์ฉบับนี้
ครับ
พูดถึงไลน์ ไลน์คืออะไรไลน์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแอปพลิเคชันไลน์ตอนนี้คนนิยมเยอะมากนะครับรู้เปล่าว่าครับว่าไลน์เกิดขึ้นยังไง
อืม
ชื่อไลน์มาจากไหน
นี่นี่ ลายนี่ครับผม
นะชื่อไลน์มาจากไหนนะครับ เช่นว่าไลน์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเมื่อฟุกุชิมะ
ครับผม
โดนสึนามิ
ครับ
นะครับเกิดเพิ่งเกิดขึ้นตอนนั้น ญี่ปุ่นเป็นคนทำเจ้าของเป็นญี่ปุ่น
อืม